ไม่ต้องทำเป็นลุงใหญ่นะครับผมประมาณนี้ นี่ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมนะคุณผู้ชมอร่อยมากครับอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผมวันนี้โคชชันจะไปเอาไม้กินได้นะครับแล้ววันนี้จะทำเป็น เนื้อลุงใส่ไม้กินได้นะครับผม ไปดูกันนะครับ ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว นี่ครับผม ไปเจอกันบนโต๊ะครับ แล้วก็ หมูสับ ผมมาดูเครื่องปรุงนี่เครื่องปรุงก็จะมีนี่ ข้าวมิ้นพริกแดงชูรสเกลือ แล้วก็มะเขือเทศหอมแดงกระเทียมแล้วก็จะมีขิงข่าขมิ้นสด ตามด้วยตะไคร้พริกต้นหอมผักชี นี่ไม้กินได้ <coughs> แล้วก็น้ำมันนะครับผมเดี๋ยวตอนแรกเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องก่อนนะครับ วันนี้จะใช้เป็นเครื่องปั่นนะครับผม ใส่กระเทียมก่อน เทียมไปก็หอมแดงนะครับนี่หอมแดง ไม่ต้องสับครับผมเพราะว่าโรชานเกะมาแล้วใส่แบบนี้เลยครับ แล้วก็ขมิ้น ก็ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ข่า ข่าก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยครับตามด้วยขิงนะครับผม นี่ตะไคร้ครับ นี่ครับผมแล้วก็พริกนะครับ ใส่เผ็ดหน่อย มันจะได้อร่อยนะครับผม พอแล้ว มะเขือเทศครับ นี่ แล้วก็ไม้กินได้นะครับผมใส่ลงไปเลย ใส่หมดได้ครับ ถ้าเราใช้เครื่องนี้มันจะละเอียดหน่อยนะครับผม โอเค ได้แล้วนะครับผม นี่ มานี่แหละครับ ใส่กระมังแล้วนะครับ นี่เราก็มาเตรียมเครื่องแล้วนะครับ หมูสับครับผม นี่ไปเลยครับ1 กิโลนะครับผม กิโล ขาดไม่ได้ครับผมพริกแดง ทำด้วยข้าวมิ้นนะครับ แล้วก็เกลือ ต้องใส่รสชาติมันให้ได้เลยนะครับผม แล้วก็ผงนัว อันนี้นะครับผม นี่ ผงมือโคราชานครับผม ขาดไม่ได้ด้วยครับตัวนี้ ใส่นิดหน่อยนะครับผม ครับผม โอ้โห น่ากินไหมครับแค่นี้ก็น่ากินแล้วนะครับผมยังไม่สุก โคราชาจะปั้นเป็นก้อนนะครับผมโคราชาปั้นก้อนแล้วนะครับผมเป็นลุงแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะครับ ไม่ต้องทำเป็นลุงใหญ่นะครับผมประมาณนี้ ครับผม ถ้าเราทำใหญ่มันจะไม่ค่อยสุกข้างในมันจะช้าหน่อยนะครับผม นี่ปั้นประมาณนี้นะครับ เต็มถาดได้ครับผมเต็มคาราเบล นี่ครับผม เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วนะครับผมนี่ ชิ้นสุดท้ายลุงสุดท้ายแล้วนะครับ เอาละไม่ เดี๋ยวเราไปวางกระทะก่อนนะครับไปก็จะไปวางกระทะแล้วนะครับปึ้งปึ้งปึ้ง วางกระทะแล้ว ทาลงไปใส่น้ำมันลงไป พอแล้วนะครับ มันร้อนแล้วนะครับมา ก็ โอ้ไม่ค่อยร้อน ไม่ได้กินละ โอ้ต้องได้ทอด2 ครั้งนะครับผม มันยังไม่หมด ต้องไฟอ่อนๆนะครับผม เอาละแล้วก็2 ครั้งนะครับผม ครับนี่ ผัดไปแล้ว15 นาทีก็กินได้แล้วนะครับผมนี่ ก็จะออกแล้ว โอ้โหน่ากินเลยดู เหลืองทองเลยนะครับผม ลูกชิ้น <laughs> ลูกชิ้นรัชฉานนะครับผม ยี่ห้อของโครัชฉานเองนะครับ นี่ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับผม ไม่ต้องใช้ช้อนนะครับขออนุญาตใช้มือนะครับผม <coughs> สุมาครับ นี่ เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มีกลิ่นหอมของเครื่องปรุงนะครับ เป็นพวกข่าตะไคร้ ขมิ้นอะไรลงไปมาใส่กับ จิ้นหมูบดเนี่ยนะครับ โอ้ มันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชม หอม อร่อย โอ้ อร่อยครับ ครั้งแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ น่ากินไหมครับ หอม ตัวนี้อร่อย แต่เรามาใส่น้ำอีกก็อร่อยนะครับผม ใส่น้ำแล้วก็ รอน้ำมันเดือดก็กินได้แล้ว แต่ถ้าเราทำแบบนี้นะครับผม มันจะไม่กลิ่นหอมก็อร่อยมากเลยนะครับ มันหอมของเครื่อง แต่ต้องใช้เป็นหมูบดนะครับ ถ้ายิ่งเราเอาซื้อหมูสดๆแล้วก็มาสับเองนี่ยิ่งนี้นะครับผม ไม่ต้องให้มีไขมันนะครับ อร่อย คลิปนี้มานี่แหละครับผู้ชมฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ